ผมชื่ออาจารย์สุรศักดิ์ Sak Phasukroop วันนี้ผมจะมานำเสนอสิ่งประดิษฐ์มิเตอร์ ไอโอที ซึ่งเป็นผลงานของนักศึกษาแผนกวิชาช่างอิเล็กทรอนิกส์ วิทยาลัยเทคนิคสระบุรีนะครับ มิเตอร์นะครับมิเตอร์ ไอโอที นี้นะครับมันจะแสดงค่าไฟไฟฟ้าแบบเรียลไทม์นะครับโดยเราสามารถที่ดูที่หน้าเครื่องก็ได้นะครับหน้าที่ตัวเครื่องก็ได้หรือดูผ่านตัวแอปพลิเคชันก็ได้ นะครับ อันนี้เราจะมาสาธิตการทำงานนะครับนะครับ อันนี้เราจะมาดูที่ตัวเครื่องก่อนนะครับนะตัวเครื่องของตัวมิเตอร์ ไอโอที นะครับที่ตัวเครื่องนี้สามารถจะใช้งานได้ทั้งมี Wi-Fi และไม่มี Wi-Fi นะครับนะที่หน้าจอจะประกอบอะไรประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับก็คือจะจะโชว์ วัตต์ไฟฟ้าที่ใช้ในขณะนี้นะครับแล้วก็ จะโชว์ voltage นะครับเราสามารถจะใช้ทัชสกรีนกดได้นะครับว่าแรงดันไฟฟ้าในขณะนี้มีค่าเท่าไหร่ นะครับกระแสไฟฟ้าที่ใช้มีค่าเท่าไหร่ นะครับ นะฮะ นอกจากนี้แล้วก็จะมี unit ที่ใช้นะครับในขณะนั้นนะครับแล้วก็คำนวณออกมาเป็นตัวเงินบาท นะครับนะฮะนี่คือสามารถจะดูที่ที่หน้าเครื่องได้นะครับต่อมาเราจะมาดูที่ตัวแอปพลิเคชันนะครับนะครับแอปพลิเคชันนั้นนะครับนะก็จะมีประกอบด้วยหน้าและอยู่สี่หน้าด้วยกันนะครับแต่ก็หน้าหลักก็คือเป็นหน้าที่ผู้ใช้ดูตลอดเวลาก็คืออันแรกก็คือดูจำนวนวัตต์ที่ใช้ นะครับ อันที่สองคือดูกระแสไฟฟ้า นะครับอันนี้คือแรงดันไฟฟ้าในขณะนั้น อันนี้คือ unit ที่ใช้นะครับแล้วก็คำนวณค่าเงินบาท นะครับนอกจากนี้นะครับก็ยังสามารถจะตั้งได้ด้วยว่านะครับให้คำนวณนะครับเริ่มต้นจดนะครับบันทึกเมื่อวันที่เท่าไหร่ นะครับส่วนอันนี้เป็นยอด แจ้งเตือนนะครับในการใช้ไฟฟ้านะครับนะฮะส่วนอันนี้เป็นรหัสผู้ใช้ นะครับแล้วก็หมายเลขของผู้ใช้ไฟฟ้า นะครับนะฮะ หน้าต่อไปนะครับนะครับหน้าต่อไปก็จะเป็นขนาดของมิเตอร์นะครับขนาดของมิเตอร์นะครับ นะครับขนาดของมิเตอร์นั้นนะครับไฟฟ้าที่ใช้อยู่เนี่ยจะมีสองขนาดนะครับคือห้าแอมป์กับสิบห้าแอมป์ขึ้นไปซึ่งเราสามารถจะเลือกขนาดของมิเตอร์ได้ว่าเราจะเลือกขนาดไหน นะครับนะก็คือจะมีห้าแอมป์แล้วก็สิบห้าแอมป์ขึ้นไป นะครับซึ่งในที่นี้นะครับผมตั้งไว้สิบห้าแอมป์นะครับก็จะมีค่าการคำนวณค่า เอฟ ที นะครับ ค่าบริการภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับและก็การคิดค่าไฟฟ้าต่อ unit ตามมาตรฐานของการไฟฟ้า นะครับนะฮะ หน้าหน้าต่อไปนะครับก็จะเป็นการดูค่าไฟนะครับเราสามารถจะดูค่าไฟย้อนหลังได้ หกเดือนด้วยกัน นะครับว่าแต่ละเดือนนั้นเราใช้ค่าไฟเท่าไหร่ นะครับนะฮะหน้าสุดท้ายนะครับก็จะเป็นการตั้งค่านะครับนะตั้งค่าต่างๆที่จำเป็นนะครับไม่ว่าจะเป็นวันที่จดค่าไฟฟ้านะครับ แจ้งเตือนการใช้ไฟฟ้านะครับรหัสเครื่องมือวัดนะครับคือรหัสมิเตอร์ของเรานะครับหมายเลขผู้ใช้ไฟ นะครับนะฮะ นะครับแล้วเรายังทดสอบใส่ค่า unit ลงไปด้วยว่ามันตรงกับของการไฟฟ้าไหม นะครับนะฮะ ครับนะครับตอนนี้ไอ้เครื่องตัวนี้นะครับเป็นเครื่องสาธิตนะครับแต่ในการจริงเนี่ยผมได้ไปใช้งานติดตั้งนะครับที่บ้านจริงๆแล้วนะครับอันนี้ผมให้ดูนะครับที่หน้าแอปนะครับ นะครับตัวนี้ตอนนี้ก็คือมีการติดตั้งใช้งานจริงที่บ้านนะครับติดตั้งใช้งานจริงเมื่อวันที่ยี่สิบสามนะครับเดือนพฤษภานะครับอันนี้ก็เกือบเดือนหนึ่งแล้วนะครับขณะนี้ก็คือมีการใช้ไฟอยู่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ วัตต์นะครับกินกระแส เจ็ดจุดหกสี่ นะครับแรงดันไฟฟ้าขณะนี้นะครับในบ้านนะครับตอนนี้ก็คือสองร้อยสามสิบนะครับ unit ที่ใช้ก็คือขณะนี้ใช้ไปหกร้อยเก้าสิบ unit แล้วนะครับเป็นเงินก็คือ สองพัน เก้าร้อยห้าสิบเอ็ด บาท นะครับนะฮะซึ่งอันนี้ก็คือการใช้งานจริง นะครับอันนี้ก็คือตัวบอกว่าเราแจ้งเตือนว่าเมื่อค่าไฟถึงเท่าไหร่ให้มันแจ้งเตือนผ่านไลน์ นะครับนะแจ้งเตือนผ่านไลน์ นะครับนะฮะอันนี้ผมจะทดสอบนะครับนะฮะทดสอบให้ว่ามันแจ้งเตือนผ่านไลน์จริงไหมนะครับนะฮะเดี๋ยวผมจะเข้าไปตั้งค่ามันนะครับ นะฮะสมมุติว่าเราจะตั้งค่านะครับสัก สองพันหกร้อย บาท นะครับ สองพันหกร้อย บาท นะครับ นะฮะ นะครับเห็นไหมว่ามันก็จะเตือนมาในไลน์ว่าขณะนี้คุณใช้ไฟเกินไป สองพันหกร้อย บาทแล้วนะครับเพื่อให้ผู้ใช้เนี่ยได้วางแผนนะครับในการที่จะประหยัดไฟได้ถูก นะครับนะฮะ นะครับ อันนี้ประโยชน์ของมันนะครับนะประโยชน์ของมันเนี่ย นะครับเราก็สามารถจะแจ้งเตือนยอดค่าไฟฟ้าได้ นะครับแล้วก็จะมีการแจ้งเตือนในกรณีที่ไฟตกหรือว่าไฟเกิน นะครับมันก็จะแจ้งเตือนให้เรานะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือมีระบบตัดไฟอัตโนมัตินะครับเมื่อเกิดกระแสไฟฟ้าลัดวงจรขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นตัวมิเตอร์ ไอ โอ ที เนี่ยนะครับเราสามารถที่จะประยุกต์ใช้งานได้หลายอย่าง นะครับเอาไปติดตั้งใช้งานที่บ้านก็ได้หรือเอาไปใช้ในตามหอพักต่างๆนะครับซึ่งเราก็สามารถจะประยุกต์ใช้นะครับ ครับผม